พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 30 เมษายน 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ
ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 30 เมษายน 2563 เลขที่ออก 06702 06702 เลข 4 ตัวที่ออก 6702 6702 เลข 3 ตัวที่ออก 702 702 เลข 2 ตัวบนที่ออก 02 02 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 83 83 ครับ ผลหวยเวียดนามประจำงวดวันที่ 30 เมษายน 2563 เลขที่ออก 90483 90483 เลข 4 ตัวที่ออก 0483 0483 เลข 3 ตัวที่ออก 483 483 เลข 2 ตัวบนที่ออก 83 83 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 12 12 ครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 30 เมษายน 2563 เลขที่ออก 66872 66872 เลข 4 ตัวที่ออก 6872 6872 เลข 3 ตัวที่ออก 872 872 เลข 2 ตัวบนที่ออก 72 72 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 17 17 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังวันที่ 29 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 7298 เลข 3 ตัว 298 เลข 2 ตัวบน 98 เลข 2 ตัวล่าง 62 28 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 9063 เลข 3 ตัว 063 เลข 2 ตัวบน 63 เลข 2 ตัวล่าง 06 ครับ ผลหวยฮานอย VIP ย้อนหลังวันที่ 29 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 9425 เลข 3 ตัว 425 เลข 2 ตัวบน 25 เลข 2 ตัวล่าง 75 วันที่ 28 เมษายน 2563 เลข 4 ตัว 6027 เลข 3 ตัว 027 เลข 2 ตัวบน 27 เลข 2 ตัวล่าง 97 ครับ